คนเราโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะรู้วันเกิด แต่ผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆ จะรู้วันตาย แต่สิ่งที่เรากระทำในชีวิตนั้นเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอายุไขเราได้เป็นอย่างดี อาทิเช่น หากผมขับมอไซค์ไปแล้วเจอหน้าใครแล้วผมบอกกับเขาว่า ระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะมึง ทั้งที่ผมพูดไปด้วยความเป็นห่วงเขา ให้เขาระวังตัว แต่เขาก็จะคอมเมนต์ใส่ผม ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยแหละการกระทำต่างๆในชีวิตเนี่ยมันจึงเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกถึงอายุไขของเราได้นะ เอาแหละวันนี้เราอยู่ในโหมดทางเลือกของชีวิตอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้แล้ว ถ้าใครตามมานานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าโหมดอื่นนั้นไม่น่าเล่นเลย อันดับแรกด้านบนเกิดแบบธรรมชาติ อันที่สองผ่าคลอด ไม่เคยถามแม่ซะด้วยว่าเกิดมาอย่างไง แม่บอกว่าเก็บมาได้จากถังขยะตายแล้วกู <laughs> นี่กูเกิดมาอย่างไงวะเนี่ย เอ่อเอาเรื่องจริงเลยนะ เกิดตามโรงพยาบาล มันก็มีทั้งผ่าคลอดแล้วก็คลอดตามแบบธรรมชาติใช่ไหม น่าจะคลอดตามธรรมชาตินะ น่าจะ น่าจะไม่รู้ ไม่เคยถามแม่จริงๆ จะรับวัคซีนหรือว่าจะไม่รับวัคซีน เหมือนผมเนี่ยจะเคยได้ยินมาว่าอันนี้ไม่ชัวร์นะ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบมีความเชื่อแปลกๆอ่ะ ไม่ต้องไปรับวัคซีนหรอกให้ร่างกายอ่ะรักษาตัวเอง ซึ่งผมก็มองว่าดีนะ เพราะว่าปล่อยให้ธรรมชาติคัดสรรไปแหละ ป่วยไม่รักษาเออก็ดี แล้วมนุษย์เราจะพัฒนาความรู้ทางการแพทย์มาเพื่ออะไรวะ ปล่อยให้ร่างกายรักษาตัวเอง เอาจริงมันก็รักษาได้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ย ร่างกายเราอ่ะมารักษาตัวเองได้ในระดับหนึ่ง สมมุติว่าร่างกายตอนนี้แข็งแรงใช่ไหมก็แบบรักษาตัวเองได้สักแบบ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย แต่สมมุติว่าถ้าเจอโรคแบบอุบัติแรงอุบัติใหม่เงี้ย เออ ร่างกายก็ปรับตัวไม่ทันแล้วก็ตายไป แต่ถ้าสมมุติว่าแบบช่วงนั้นภูมิคุณอ่อนแอเงี้ยแบบเออเป็นโรคแทรกซ้อน อาทิเช่นเบาหวาน เอช ไอ วี ที บี วัณโรคอะไรประมาณเนี้ย ภูมิตกเว้ย แล้วแบบไปโดนอะไรสะกิดมาเงี้ย อาทิเช่นแบบถ้าเป็นหวัด คนปกติที่แบบร่างกายแข็งแรงอาจจะฟื้นตัวหายได้เร็ว แต่ใครที่ภูมิตกเงี้ย อ้าวซวยเลย ไหลไปต่างโลกเลย เราก็เลยต้องมีแบบวัคซีนนี่แหละ มาช่วยแบบเป็นภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ผมถึงบอกว่าให้ธรรมชาติคัดสรรไปแหละ <laughs> คิดได้ก็ดี คิดไม่ได้ก็ไปต่างโลก ผมอะเอาวัคซีน ผมพูดจริงๆ เออเนี่ยเห็นไหมผมอายุไขสองขวบแล้วเนี่ย หนีออกจากบ้าน อยู่ที่บ้าน ไปโรงเรียนอนุบาล หนีออกจากบ้านแล้วจะกินอะไร ใช้ชีวิตยังไง ถ้าตอนเป็นเด็กมึงจะอยู่รอดได้ยังไงอ่อนต่อโลกจะตาย เป็นไปไม่ได้ หนีออกจากบ้านยังไงก็ตาย ไม่ตายก็แบบโดนใครก็ไม่รู้จับไปทำอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วเผลอๆแม่ง ไปควักอวัยวะกูไปขายอีก น่ากลัว หนีออกจากบ้านเนี่ยตัดทิ้ง Stay at home นี่คือแบบอะไรอยู่กับบ้าน เป็นนิดเก็บตัวอะไรประมาณนี้เหรอแบบชีวิตไม่เอาอะไรแล้วไม่ทำงาน ไม่เรียนไม่หาความรู้ เกาะพ่อแม่กิน ถ้าพ่อแม่ตายแล้วอนาคตจะอยู่ยังไง อันนี้ก็ไม่ไหวไปโรงเรียนอนุบาลเอ๊ะเดี๋ยวสองขวบไปอนุบาลแล้วเหรอสองขวบเข้าอนุบาลหรือยังวะเออจำไม่ได้วะเออเอาไปโรงเรียนอนุบาลแล้วกันน่าจะมั้งนะหรือว่าสองขวบยังแบบกินนมแม่อยู่วะด้านบนปฏิเสธจุกนมหลอกด้านล่างก็ใช้จุกนมหลอกอายุสามขวบแม่งเอ้ยยังไม่เคยเลี้ยงลูกกูไม่รู้ทำไงดีวะเนี่ยเออเป็นผมผมว่าไม่ใช้แล้วกันผมไม่รู้นะไม่อยากให้แบบพลาสติกเข้าร่างกายเด็กอายุไขจะขึ้นไหม อ้าวหกปีเลยเหรอตอนหกขวบ หนีออกจากบ้านหรือไปโรงเรียนอันนี้วิเคราะห์ไปละหนีออกจากบ้านเนี่ยยังไงก็ไม่รอดเว้ยไปโรงเรียนพอแปดขวบเล่นกีฬาสูบบุหรี่แอลกอฮอล์โอ้โห ไม่ยากเลยผมเคยแบบอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่แล้วเราพูดตรงๆเหม็นมากคือมันไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนมันจะชอบกลิ่นบุหรี่นะเว้ยสำหรับผมอะคือเหม็นและควันบุหรี่มือสองเนี่ยเป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอนเป็นสารก่อมะเร็งใครเรียนมาคือมึงต้องรู้อะถ้ามึงไม่รู้นี่คือหนึ่งมึงไม่ได้เรียนมาหรือสองรู้แต่มึงก็ยังจะทำอยากจะแบบเป็นมะเร็งตายป่วยตายก็เรื่องของมึงแต่ว่าควันบุหรี่ไม่ต้องไปแจกจ่ายคนอื่นคนอื่นเขาไม่ได้ชอบเหมือนมึงโดยเฉพาะผมเนี่ยผมโคตรเหม็นเลยดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ผมก็เคยดื่มนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นแล้วผมก็ไม่กินต่ออีกเลยเพราะว่ามันขมไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยผมมาเป็นผู้ชายของแลแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าดื่มมากๆเป็นพิษต่อร่างกายแน่นอนอันนี้ผมพูดจริงๆว่าผมเคยเห็นแบบคนใกล้ตัวเออเขาดื่มแบบหนักมากแล้วเขาก็ตายทั้งที่แบบอายุเขายังไม่เยอะแล้วแบบเขามีเมียมีลูกเขาทิ้งเมียกับลูกไว้ผมไม่แน่ใจอายุเขานะตอนนั้นผมเป็นแบบ เด็กอะเขาตายจริงๆประมาณแบบสามสิบสี่สิบก็ตายแล้วแล้วลูกเมียเขาก็ต้องแบบอยู่กันเองอะสำหรับผมมันคือแบบเป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบเกินไปอะตัวเองแบบชิงตายไปก่อนตอนที่ตัวเองป่วยเพราะพิษสุราเนี่ยลูกเมียก็ต้องไปหาเงินมารักษาอีกรักษาไปแม่งก็ทรมานเสียความรู้สึกเสียใจและสุดท้ายตัวเองก็ตาย ทิ้งลูกเมียเอาไว้ไร้ความรับผิดชอบสำหรับผมเลยไม่เอาเลยแอลกอฮอล์กับบุหรี่ถึงแม้ว่าจะเคยลองแบบแอลกอฮอล์นิดนึงนะอ่ะไปด้านกีฬาแล้วกันกีฬาไม่ต้องเล่นก็ได้เอาจริงๆแต่ไอ้สองอย่างเนี้ยบุหรี่กับเหล้าเนี่ยอย่าเลยไม่ดีไม่ดีจริงๆอายุสิบสี่ต้องไปเรียนหนักก่อนเนี่ยเพราะผมไม่เอาสองอย่างด้านบนอยู่ละไปเรียนแบบพอดีพอดีก็ได้ไม่ต้องถึงกับแบบเรียนหนักหรอกอายุสิบหก ได้พบรักครั้งแรกเอ้ยทุกคนได้เจอรักครั้งแรกตอนไหนของผมเท่าไหร่วะ สิบสี่ สิบห้ามั้งอันกลางนอนที่บ้านอันล่างสุดออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆเออไอ้สามอย่างเนี้ยมันก็ได้หมดนะเอานี้แล้วกัน รักแรกไป พออายุสิบแปดได้ใช้เวลาร่วมกันอันกลางคืออะไรวะเบียร์กิก้าแชท
กิกะจาด
Gigachad.
เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะเขาบอกว่าเป็นผู้ชายในอุดมคติที่แบบดูเกินจริงและแข็งแกร่งเป็นพิเศษอ๋อ ส่วนล่างสุดก็เป็นแบบสามีง่ายๆ อะไรอะไรก็ยอมเอ่อขอเป็นอันบนแล้วกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อันนี้ตอบตามความจริงเลยนะเนี่ยอายุยี่สิบสองอยากจะทำอะไรเริ่มต้นสร้างครอบครัวอันกลางหาแฟนใหม่อันล่างสุดอยู่คนเดียวในความเป็นจริงกูอยากจะตอบอันล่าง <laughs> แต่ว่าผมเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบ หาแฟนใหม่เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยสำหรับผมถือคติว่าใจเขาใจเราเสมอผมจะไม่ทำอะไรที่แบบทำร้ายความรู้สึกคนอื่นไปอันบนแล้วกัน อายุยี่สิบห้าทำงานหรือว่าอยู่บ้านทำงานเธอจะอายุสี่สิบห้าอะไรวะ <laughs> มีมปลาฉลามอันกลางดูเด็กเลี้ยงแมวเออควรจะมีลูกได้แล้วนะอ่ะมีลูกแล้วกันอายุสี่สิบห้าอ้าวอายุเดิมนี่มีลูกอีกหนึ่งคน หรือว่าจะเลี้ยงลูกอืมลูกผมว่ามีคนเดียวก็พอแล้วมั้งมันต้องดูที่รายได้อะเนาะอันนี้ตอบยากว่ะยังไม่เคยอายุสี่ห้าซะด้วย <laughs> ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆมันก็ต้องแบบดูรายได้ดูอะไรต่างๆนะนะเลี้ยงลูกไปมีคนเดียวก่อนก็พออายุหกสิบโอ้นี่กูคือวัยไม้ใกล้ฝั่งแล้วเหรอเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบหรือว่าจะมีปัญหาถ้าหกสิบแล้วคือเอาตรงๆนะผมทิ้งทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นการเมืองปัญหาสังคมการหาเงินเกินตัวอะไรอย่างเงี้ยโยนทิ้งแล้วถ้าอายุขนาดเนี้ยควรจะหาความสุขกับคนที่ตัวเองรักได้แล้วอะไรที่มันหนักก็วางหาความสุขให้ตัวเองได้แล้วสำหรับคนที่อายุเยอะๆตอนเนี้ยจริงๆปะเป็นผมผมปล่อยวางแล้ว คนเราควรจะเกิดมาเพื่อแบบเติมเต็มความสุขให้ตัวเองเว้ยไม่ใช่จะต้องแบบเติมเต็มปัญหาให้ตัวเองทุกช่วงอายุพออายุแปดสิบเชื่อฟังอะไรหมายถึงแบบให้กูแบบไปใส่ปลอกคอเหรอให้กูรับบทเป็นน้องหมาเหรอกับช่วยน้องหมาจากการถูกฆ่าเอ่อถ้าอยากจะอายุยืนแต่อายุแปดสิบแล้วอ่ะจะอยู่จะตายก็แบบได้ช่วยหนึ่งชีวิตใส่ปลอกคอ <laughs> มึงจะให้คนอายุแปดสิบใส่ปลอกคอเหรอ เสียศักดิ์ศรีเหลือเกินอยากจะมีอายุยืนยาว <laughs> ไม่เอาก็ได้ศักดิ์ศรีอายุแปดสิบปล่อยตัวให้แก่ขึ้นหรือไม่ก็แบบพยายามให้ตัวเองยังดูหนุ่มดูสาวอย่างที่ผมบอกนะถ้าผมแก่แล้วผมก็ปล่อยวางแล้วอะไรที่แบกไว้ก็ปล่อยได้แล้วจีรังสังขารมันไม่ยั่งยืน ปล่อยวางให้ชีวิตพบความสุขได้ละ อายุหนึ่งร้อยโอ้โหแม่งกูโคตรจะอายุยืนอะ ย้ายไปบ้านพักคนชราหรือว่าอยู่ที่บ้านถ้าอายุหนึ่งร้อยผมว่าตอนนั้นก็คงแบบ เดินเหินไม่ไหวแล้วมั้งถ้าไปบ้านพักคนชราก็อาจจะแบบมีคนคอยดูแลแต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็ได้ตายกับลูกหลานอันไหนผมว่าก็ไม่ผิดอะแต่สำหรับผมผมเป็นคนที่แบบมีอุดมคติที่แบบคนเราเกิดมาเพื่อหาความสุขผจญกับปัญหาก็ได้แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปก็ปล่อยไป แล้วก็คนใกล้ตัวสำคัญที่สุดสำหรับผมเลือกอยู่บ้านแล้วกันถ้าจะตายก็ขอตายกับเมียหรือไม่ก็อยู่กับลูกหลานอายุร้อยเกษียณอย่างสงบสุขหรือไม่ก็แบบเป็นนักขับมอไซค์โอ้ยร้อยหนึ่งขับไม่ไหวแล้วสายตาฝ้าฟางหมดแล้วเกษียณอย่างสงบเถอะอายุหนึ่ง ร้อยอุ้ยลองใช้ยายืดชีวิตหรือไม่ก็ปฏิเสธการรักษาอันนี้ผมพูดจริงๆนะไม่มีใครหรอกอยากตายอ่ะผมต้องดูก่อนว่ายืดชีวิตแล้วยังไงถ้ายืดชีวิตแล้วแบบสุขภาพอ้อแอแอแบบเดินเหินไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นผมก็ยอมตายก็ได้แต่ถ้าแบบยืดชีวิตแล้วแล้วแบบเออแบบอะไรนะไอ้นวัตกรรมที่เขาแบบกำลังทำกันอยู่อะไอ้ที่แบบย้อนอายุไขอะไม่รู้จะทำได้จริงไหมเนี่ยเห็นข่าวมาแล้วก็เงียบไปเลยมันโม้หรือเปล่าวะ <laughs> แต่ถ้ามันแบบทำให้แบบยืดอายุไขได้เงี้ยแล้วแบบกลับไปร่างกายแข็งแรงอะเป็นผมผมก็อยากทำนะผมก็อยากจะทำตามความฝันผมนะผมว่าอยากจะเดินทางแบบท่องอวกาศด้วยเพื่อแบบอายุไขยาวนานขึ้นแล้วแบบไปตั้งอาณานิคมที่ดาวดวงอื่นเงี้ยเอาเป็นผมผมก็ไปนะ ผมก็อยากจะมีชีวิตแบบท่ามกลางหมู่ดาวนับหมื่นล้านดวงขยายชีวิตออกไปสิมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขอ่าอันนี้คือแบบตอบตามความจริงเลยทีนี้มาลองใช้ชีวิตแบบสิ้นคิดดู รอบที่แล้วเกิดแบบธรรมชาตินะรอบนี้เกิดแบบผ่าคลอด เอาจริงๆก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะ จะคลอดเองหรือว่าผ่าคลอดก็ไม่มีผลหรอกรอบนี้ไม่เอาวัคซีนดูกูว่าตายเร็วนั่นไง <laughs> กูว่าแล้วถ้าตอนอายุสองขวบ ผมอยู่บ้านลองเป็นนิดเก็บตัวดูก็ยังมีชีวิตอยู่ ลองใช้จุกพลาสติกดูก็ยังมีชีวิตอยู่หกขวบหนีออกจากบ้านตายแน่นอน ลองดูผมว่าไม่รอดอ่ะเด็กมันจะไปทำอะไรได้ว่าแล้วเชียร์แปดขวบลองดูดบุหรี่ดูก็ยังรอดอายุสิบสี่หัดดื่มแอลกอฮอล์ ตายยัง ผมว่าถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆก็ตายอ่ะอ่ะว่าแล้วเชียร์เนี่ยเกมมันยังรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งไม่ดีทำไปแม่งอายุไขก็สั้นที่สำคัญเลยถ้ามึงมีครอบครัวครอบครัวมึงก็เสียใจอีกคิดไม่ได้ พออายุยี่สิบห้าผมก็อยากจะดูมีมปลาฉลาม ไร้ประโยชน์มากเอ้ากูตายเลยเหรอ <laughs> คือรอบเนี้ยผมแบบใช้ชีวิตมาเป็นอย่างดีนะเว้ยกูมาตายเพราะว่าดูมีมปลาฉลามเหรอเนี่ยเสียชีวิตในท่อระบายน้ำ <laughs> พออายุยี่สิบสองหาเมียใหม่ <laughs> เบื่อแล้วเมียเก่า <laughs> ตายปะกูว่าตาย เมียเก่าฆ่าเอ้าไม่ตายวะพออายุยี่สิบห้าหาเมียใหม่เบื่อแล้วเมียเก่า <laughs> ตายไหม ตายตายเพราะว่าซิฟิลิสเป็นโรคที่ติดต่อได้จากแบบเพศสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มั่วไปเรื่อยก็เลยติดโรคตายเป็นอย่างไงกันบ้างถ้าเป็นทุกคนเนี่ยทุกคนจะเลือกใช้ชีวิตอย่างไงบ้างนะสำหรับผมทุกคนจะเลือกใช้ชีวิตยังไงก็ขอให้เป็นทางเลือกที่ดีและเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยตั้งใจเลือกก็แล้วกันเนาะขอแค่แบบทางที่ตัวเองเลือกเนี่ยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นก็โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม